แขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นสองสาวแต่สวยเหลือเกินคุณผู้ชมขาคนหนึ่งเนี่ยเป็นนักแสดงแต่อีกคนหนึ่งคือเป็น CEO ของแบรนด์ชิดะขอต้อนรับน้องแหม่มวิชุดาและน้องบลูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหม่มมารู้จักชิดะ
คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้หนูเป็นคนที่ไม่ได้ทานอาหารเสริมเพราะว่าหนูเน้นไปเกาหลีทีเดียว จริงๆหนูเน้นไปทีเดียวเลยแต่หนูไม่ได้ไปมาปีกว่าแล้ว
หนูเด่นเรื่องนี้หนูเด่นเรื่องนี้หนูชัดเจนหนูชัดเจน
มันก็เลยทำให้หนูอ่ะรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยจากการที่เราไม่ได้หนูอ่ะรู้จักน้องเพราะว่าน้องเป็นเพื่อนของเพื่อนหนูว่าพี่แหม่มคะพี่แหม่มต้องทานคอลลาเจนนะ
เหมือนน้องจะรู้
ถามก่อนเลยว่ามีอย.หรือเปล่า
ถ้าไม่มีพี่แหม่มไม่ทาน
ถ้าไม่มีหนูไม่เอาด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
ปังมากค่ะ ก็เป็นล้านกระปุกแล้วค่ะคุณแม่ คือ
ว้าว
ขายดีมากๆจริง ๆ หนูก็ไม่ได้โฆษณาเยอะนะคะ แต่ว่าเหมือนกับเขาทานแล้วเขาก็ไปบอกต่อบอกต่อกัน
บอกต่อนะ
เห็นบอกว่าลูกค้าเก่า
เรื่อยๆ ซื้อซ้ำแล้วก็มาเป็นตัวแทน
เนี่ยมันน่าภูมิใจตรงนี้เนาะ
ใช่หนูภูมิใจมาก
ลูกค้าเก่ากลับมาเนี่ย
ใช่ค่ะ